กรมาก็รู้เลยว่า เป็น เอฟ ซี บ้านหนูอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันจะมีเป็นสีฟ้ามาเลยเนาะ กินแบบนี้ก็อิ่มได้เด้อ ขอบคุณทั้งสิบหกล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสิบสี่ love เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเด้อสิเป็นพระคุณอย่างสูงเลย ทานข้าวกันหรือยังเอ่ย มาเด้อมาเด้อจ้ะ อืม ให้ใครหิวข้าว ระบาดนี้ว่าว่า อืม พี่วงมัน หนูกินไปแต่แซ่บปะ Come on come on มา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 กินข้าวน้ำดีมา ขอบใจหลายๆเด้อ come on ขอบใจหลายๆ บ่แม่นข้าวดอก เจ้ากินเป็นตาแซ่บแท้หั่นน่ะ อือ แล้วมันแซ่บอีหลีเด้ เบิ่งแหน่ผักหัวหนึ่งก็สิเบิดแหมพี่พี่วงมนเข้ามามากินข้าวนำมากินข้าวนำพี่ เอิ้นซุคนล่ะจ้าเอิ้นซุคนเด้อจ้าเด้อ คุณกิติกรด้วยนะคะเนาะ พันกุ้ง Come on พันกุ้ง อืม สวัสดีครับให้น้ำมา ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆอืม เบิ่งน้ำจิ้ม อืม กุ้งอีก อืม ขอบคุณทั้งสิบสี่ สิบสี่ล้านดวงใจแล้วก็อีกสิบสี่ love นะคะ อืม อืมคำใหญ่ๆมา เข้าปากเก็บบ่หลม <chuckles> แซ่บแซ่บจ้า มามามา กุ้งตอนที่มันมันสุกมันใหญ่กว่านี้อยู่เดี๋ยว ลวกแล้วมันหดไหมเข้ามา เดี๋ยวกินวุ้นเส้นมื้อนี้ก็สิพาลงดอก สิบ่เบิดดอก เอากินไปเทิงเหี่ยแตกเทิงขี้มูก มันเผ็ดเด้ ก็ว่าตำบ่เผ็ดแล้วเดี๋ยวมันแฮ่งเผ็ดแหม พี่มงมนมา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  เหลือเท่านี้เต็ม เดี๋ยวก็สิพาลงแล้วจ้ะ เส้นหมด